ค่ะพ่อโจ อุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วค่ะ วันนี้แสดงรับเชิญอยู่เซนทรัลขอนแก่น สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ป๊าด
เขาเจ้าขึ้นรถไฟนำเด้
<laughs> ไปจอดรถใส่กัน
ไม่มี
บ่มีเลย
เรามาทำ
จ้ะแม่นจ้ะ
น้องอุ๋งอิ๋งน่ารักเลยวันนี้ เจอกันอีกแล้วเราวันนั้นเราไปทำบุญกันไง วันนี้เย็นพอดีเลย วันนี้เย็น
<laughs>
เข้าไปดูลงทะเบียนก่อน
ขุมพลังขับเคลื่อนอีสานสู่สากล
อยู่ข้างบนเวที เป็นหัวโจยนะ ยางหลงรถมาไม่ใช่แหลมนะเป็น หัวหล่อ
มันคือหนักแกขอบคุณค่ะ ยางน้ำกลนผู้สาวหอมเลยค่ะ
เอาเข้าปอยพอนนท์กับพระเอกอยู่ร่วมกัน
แล้วไปจอดรถกำลังมาสัตว์ไม่มีที่จอดเลย เอา พี่ย่างออกไปก่อนแล้ว
แม่อะไร
สวัสดีค่ะ เอา สวัสดีพี่มันอิงแม่สวัสดีค่ะ
โอ้พี่บอลวันดีแล้วแต่อยู่ประตู
อุ้ย อุ้ย
อย่าแกล้งกัน
ตัวหมอนเลยที่เนี่ยแต่
อยู่ไหนอยู่ชั้นบนใช่ไหม
อยู่ข้างหน้าเวทีค่ะข้าง
ไปเดี๋ยวพ่อไปเดินเมืองกันเพื่อเพื่อนอื่นไปให้ลงก่อนเดี๋ยวพ่อไปเมืองก่อน
อยู่ข้างเวทีเลยนะคะ
พี่อุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีแล้วไง
ฉากไปเลยค่ะพ่อคะข้างนี้ค่ะ
ไปทางไหน
ข้างนี้ค่ะ
โอ้ยมีกระจก แยก
ไปเลยเนาะ ฟ้าเดินในกระจกกระจก คนละมุมกันเนี่ย
บางคนละมุมเตะ
อย่าพึ่งนะ
อ๋อ ถ่ายพี่ไม้ก็ได้อะ
โอ้ยอย่าพึ่งนะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรขอ
โกยขึ้นมาก่อนไม่ต้องโกยแต่หัวเขาขึ้นมา โอ้ย
บ่หนาขึ้น
ใครพี่หมอน
อยากอายสัตว์ อุ้ย
ไอ้แม่
ผู้สาวมันเตรียมตัวอยู่ค่ะ กระจกใหญ่นี่แย้ง หันไปหันมาอยู่สิเหรอเด้อ
มันต้องมีแบบกระจกสองด้าน
สวยมาก
อยู่เวิร์กไผ่กันยังสิเดียว
รักเพลงเหรอ สอง
ฮะลองสองเพลง
ค่ะ ยิ้มสวยๆก็ยิ้มสวยๆยิ้ม
สวยมันได้เลยบ่ายสองอ่ะ
โอ้ย
งานยังไม่เริ่มเลย
เขาบอก
อย่าว่าสวยนะเขาก็จะมองว่าศิลปินเรามาสายสิพี่มาหา
ไม่สาย
พูดนะ
สวยแต่
จะไปพูดว่าสวยก็ได้เด้
สวย สวยก็คือมัน
สวยแบบน่ารัก
สวยแบบน่ารัก
ฮะ
เดินทางประมาณ800 กิโลเมตร ไก่แห้ง
แล้วห้องก็สิเดินทางไปต่อ
จากที่ แอนบ่ายคือ
รถติด
ก็2 ชั่วโมงครึ่ง
พอลูก
เอาไก่ก็ขึ้นนอกสายสั่น
น้องพี่แต่ง ว่ากางเกงไอ้นั่นเตี๋ยกางเกงครับเตี๋ย
คลิปมัน
คือเป็นไปได้
คลิปมันถอยไหม เอ็มแล้วเนี่ย
นี่ครับ
มึงคือจอยเลยว่า
ช่วงประมาณบ่าย 2ครึ่งเนาะพี่หมอนใช่ไหมประมาณช่วงบ่าย 2หน่อยๆก็จะเป็นโซ่ เปิดงานแล้ว
อืมได้ลองสองเพลง
มาโชว์ในร่วมในงานเฉย
ร้องเพลงใด อืม
เอาไปตาสงสารแต่เสียเนี่ย
มันบ่มี
ๆไม่ได้นะ
แม่หา
ยังคือเป็นตาสงสารเนี่ย
คืออย่างบุกอิงคืออย่าง เสื้อตัวนี้คืออย่างลูก
คือแมงกะพรุน
เสือบ่จบคือแม่
ก็คืออีหลีด้วยล่ะก็มีเส้นเส้น สีใสๆขาว
แคว
อ๋อมือว่าไม่เพิ่นใส่มือแรกเพิ่นว่าจังได เนี่ยมันต้องจังซี่แม่เสือนะ
ๆ
จึกใจเลย
ใจใจ
ว่าแต่ออกจากกล้องเนี่ยมันต้องจังซี่แม่เสือ
เสีย
มื้อแรกพี่น้องไปพบไปพอกันอยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง
อากาศมัน
แล้วจากนี้สิเดิน
จวดเลย
ไป
เด้
ไก่ก็จับ เย็น
ขนาดจับจากเมื่อคืนหนึ่ง206 กิโลจากนี้ไปมันถือว่า
นี่ล่ะ คิดว่าประมาณนี้ล่ะ
เท่ากัน เพราะว่าสว่างแดนดินอ่ะมันติดกับหนองหานหนองหานเป็นอำเภอสุดท้ายของอุดรที่จะเลย สว่าง บ่ไก่บ่ไก่
2 ชั่วโมงครึ่ง
นอนไปตื่นเดียวแม่นบ่
มันมีสองเส้น มันจะมี
เฮาก็ได้นอนนำ
ให้เราเลือกไปทางกุมภาวาหรือว่าเราจะเข้าเมืองก่อนแต่ว่าไปทางอุดรน่าจะทางหลวงกว่า
นี่วะนี่ตำแหน่งนี้
สะดวกกว่า
แม่บีสิไปเลยบ่จ๊ะ
176
อันนั้นทางกุมภาวา
แม่บีสิไปเลยหรือออกไปพร้อมกัน
แม่นบ่
เอาไปพร้อมกันที่ล่ะ
มัน
ก็สิไปพร้อมกันนี่ล่ะ
สองเพลงเอง
สองเพลงแล้วกัน
อืม
พ่อโจก็ร้องก่อน
ไปพร้อมกัน
ร้องด้วยกันใช่ไหม ร้อง
ร้องคนละเพลงค่ะน้องอุ๋งอิงร้องสองเพลงพ่อโจร้องอีกเพลง
อืม
ส่วนมือแรกมีงานนะครับเราก็ต้องเดินทางไปต่อครับ
แม่น
น้อง YouTube ไม่มาเหรอคะ
เออ
มา
ไม่บอก
ทักมาบอกสามเทื่อแล้วสิว่า
บอก
บ่ทันฮอดบ่
บอกว่าบ่าย 2:30ที่ทักบอกเล่าไม่เนี่ย บอสมาหอด
บอกพี่แป๋วอะ
บอกว่าบอสมาถึงแล้ว
เอ้า บอสก็ มาจากบ้านไม่ใช่เหรอ
บอส
อยู่นอนกัน
นอนแถวนี้เหรอ
อ๋อแกกลัวมาไม่ทันใช่ไหม
อืม
พี่คนนี้นี่แหละ
แล้วพี่ไปนอนไหนกันอ่ะ
เอาผู้จัดการดิ
ผู้จัดการ
อยู่งานเมื่อคืนนี่ติ
ตั้งแต่เป็นผู้จัดมากอะติดต่อยากอะ
หาอยู่เด้อ
อุ้ย
เป็นผู้จัดคืนเดียวได้นี่
อุ้ย เอิ้นหามาเดี๋ยวนี้ลูก
เอาฝากความไปหามาเดียวเนี่ย
สายเหลือง
อร่อยมาก มาไหมคะ เอาผู้ใดมาจ้ะ
เอ้าพี่โน้ตคือนานโทรมาแท้
ไม่
มาเราบอก
ไปรับน้องมาด้วยไง
โอเคค่ะมากับ
อ้าวแล้วเมื่อคืนพี่นอนไหนกัน
พี่หมอน
อยู่โดม
โอเคค่ะ จ้า
เข้าไปโดม ออกมาเมื่อเช้า เรากำลังมาสินอนอินเขากับมาปลุกตั้งแต่8 โมงเช้า หรือเวทีว่าซั่น เอาพี่น้องครับอยู่โดมครับวันที่16นะครับอย่าลืมนะครับใกล้สิฮอดแล้วครับมื้ออื่นมื้อนะครับ งานบวงสรวงครับภาพยนตร์เรื่อง
แต่ว่า
บวงสรวงวันที่
ใหม่ของสาวน้อย
พอถ่ายคลิปอยู่
16 กันวะ
เพชรบ้านแพงนะครับเป็น ไข่อ่อนนะครับเกี่ยวเรื่องราวอย่างจักอย่าง
เอายิ้มสวยๆนะลูก อุ้ย ยิ้มสวยๆ
นี่บอยิ้ม
<laughs> การสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้นะคะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ